กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิกัดลึกลับวันนี้นะครับเราจะพาไปดูภาพที่อาจจะเป็นการถ่ายติดวิญญาณก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวนี้เรามาพิสูจน์เราก็ตั้งทฤษฎีกันเรานะครับจะมาที่ประเทศปากีสถานครับตรงนี้เป็นเขตสุสานนะถ้าเกิดเรากระโดดลงไปจะมี Street View เพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับและด้วย Street View จุดเดียวเนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่ามันมีสิ่งแปลกๆที่เราได้เห็นใน Street View นี้ถ้าเราลองหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะพบว่าที่นี่เป็นสุสานนะครับคนที่นี่ก็อาจจะมาเหมือนไม่แน่ใจว่าศาสนา ของพวกเขาเนี่ยนะครับมันเป็นศาสนาอิสลามหรืออะไรแบบนี้นะครับดูจากการใช้หมวดนะเป็นศาสนาอิสลามนะไม่รู้ว่าเขาทำศพกันยังไงน่าจะเป็นการฝังเลยสักอย่างหนึ่งซึ่งมองเผินๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านทั่วไปจนกระทั่งนะครับเราซูมไปที่ตรงนั้นนะครับเราจะพบว่ามีใครสักคนหนึ่งใส่ชุดขาวแล้วก็มีอะไรหัวดำๆเหมือนจะเป็นเส้นผมนะครับซึ่งไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันใช่คนหรือเปล่านะเนื่องจากการท่ายืนท่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันดูแปลกประหลาดจากคนทั่วไปดูจากคนเหล่านี้นะครับเขาก็จะนั่งแบบท่ามนุษย์ ยืนแบบท่ามนุษย์ทั่วไปคนนี้อาจจะดูแบบว่าภาพคัดค้านเนื่องจาก Google Street View มันถ่ายมาไม่สมบูรณ์เนี่ยแต่ตรงนั้นนะครับมันเหมือนแบบว่าไปคุกเข่าอยู่บนหลุมศพอะใครจะทำแบบนั้นเนี่ยครับเป็นท่านั่งที่ดูไม่ปกติเอาซะเลยแบบว่าเหมือนแบบ นั่งค่อมอยู่บนหลุมแล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือจริงแล้วนี่อาจจะเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณก็เป็นไปได้นะแต่ผมคาดว่าถ้าเป็นคนเนี่ยก็ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะอาจจะเป็นช็อตที่เขาก้มมาดีอะไรแบบนี้นะครับและน่าอาจจะหวังว่าน่าจะเป็นคนนะเพราะว่านี่มันกลางวันแสกๆมันจะน่ากลัวเกินไปแล้วนะครับถ้าเกิดมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่คนนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองไกลๆนะครับเนี่ยเงาคนพวกนี้ก็อาจจะดูคนนั่งปกติเห็นไหมคนยืนปกติอะไรแบบนี้นะครับแต่การ คนนี้นะครับแปลกประหลาดมากๆในการที่เขา อยู่แบบนั้นนะฮะผมไม่แน่ใจว่าในศาสนาอิสลามเนี่ยเขาเชื่อเรื่องผีเรื่องปีศาจอะไรแบบนี้หรือเปล่านะสำหรับใครที่นับถือศาสนาอิสลามและรู้เรื่องราวลึกๆนะครับสามารถมาคอมเมนต์บอกเล่ากันไปได้ผมอยากรู้เหมือนกันนะหมู่บ้านตรงนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะก็เป็นชุมชนตรงนี้เรียกได้ว่าใหญ่มากๆนะครับก็เป็นเขตที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะเลยออกมาก็จะเป็นทะเลทรายอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถ Street View ไปตรงทะเลทรายได้ไหมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองหาที่ลงดูนะครับอยากรู้ว่ากระเถิบออกมานิดนึงนะครับบรรยากาศเป็นยังไงโอ้บรรยากาศก็ดูแห้งแล้งนะมีตั้งกระโจมกันนะครับคำว่าทะเลทรายเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความว่าเป็นทรายเหมือนที่เราคิดเหมือนที่เรานึกภาพนะครับแบบนี้นะครับมีพื้นที่แบบนี้มีอยู่เยอะมากๆเลยนะครับคือเป็นพื้นที่ทะเลทรายที่ไม่ใช่ทรายมันเป็นที่แห้งแล้งนะครับคนพวกนี้เขาก็จะอาศัยอยู่ในกระโจมแบบนี้เพื่อกันทรายกันอะไรแบบนี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนะบางคนก็ชอบมา adventure แบบการต้องการการผจญภัยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ดันมี พิกัดเดียวที่เราสามารถลงได้และดันไปเจอสิ่งอะไรแปลกๆที่หมู่บ้านแห่งนี้ ท่านผู้ชมครับคิดว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะคืออะไรนะถ้าคิดว่าเป็นคนทั่วไปเนี่ยก็กดไลค์กันมาเยอะๆนะครับและถ้าเกิดคิดว่าเป็นผีเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ว่าเป็นผีแนวไหนอะไรยังไงจินตนาการก็ได้เต็มที่เลยนะครับวันนี้ก็พิกัดลึกลับมีประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกไปกับความลึกลับกับภาพถ่ายแปลกๆในGoogle Map Google Earth อะไรแบบนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วคลิปอาจจะสั้นนิดนึงเนื่องจากไม่ได้มีเรื่องราวเรื่องเล่าอะไรที่เราจะสามารถเล่าได้เนอะเดี๋ยว EP หน้าๆเนี่ยเดี๋ยวจะหาข้อมูลในพื้นที่แปลกๆยังมีอีกมากมายเลยนะกำลังเรียบเรียงอยู่นะครับเพื่อที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ในช่องของเราที่จะมีให้ดูในทุกๆสัปดาห์สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ได้ไว้เจอกันใหม่กราบสวัสดีครับ